ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับ มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ เกษตรกรนาปังของเฮาเนาะ ในพื้นที่บ้านท่าตูมครับ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนี่ครับ ไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับตอนนี้ได้ประมาณ 50 มื้อแล้วครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย เกิดสม่ำเสมอกันดีปานหยังครับนี่ สำหรับพันธุ์ข้าวไก่ทองคำ 89 นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่มาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งไฮ่อยู่ข้างๆ กันนี่ครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่า บุ้ย ต้นข้าวก็งามอยู่ครับ แต่ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ ปาดทีโท นี่ครับเนาะ สำหรับพืชนะครับที่เป็นศัตรูของข้าวนะครับ ที่บอกว่าศัตรูเนี่ยก็คือ มาแย่งน้ำแย่งอาหารแย่งปุ๋ยนะครับ จากต้นข้าวเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นข้าวนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ ทั้งๆ ที่เป็นเจ้าของเดียวกันเด้ครับพี่น้องครับนี่ ไฮ่ทั้งขวามือทั้งนี้นะครับ กับซ้ายมือเนาะ ผลปรากฏว่าต้นนี่ต่างกันครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ ต้นบักเขียวงามปานหยัง ส่วนมาทางนี้ครับพี่น้องครับนี่ ต้นข้าวถืกญาดอาหาร ญาดปุ๋ย ญาดน้ำไปนะครับ ต้นก็เลยบ่งามเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งไฮ่นานี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย นี่ครับ มึงเนี่ย เสียหายไปเคิ่งต่อเคิ่งพี่น้องครับนี่ บางหม่องนี่มองบ่เห็นต้นข้าวเลยครับนี่ เนื่องจากว่าหญ้าขึ้นท่วมเลยทีเดียวนะครับเนาะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเฮาสิปล่อยไปแบบนี้นะครับ ก็คงสิมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตแน่นอนนะครับเนาะ ซึ่งเกษตรกรจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต้องกำจัดออกไปเนาะ ซึ่งการกำจัดนะครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับเนาะ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการที่เอาเกี่ยวมาเกี่ยวออกไปนะครับ แต่ว่านี่ครับพี่น้องครับ สำหรับไฮ่นาใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็หญ้าหลายแบบนี้นะครับ ก็คงสิเกี่ยวบ่ไหวหรอกครับพี่น้องครับ เฮาก็คงต้องหาตัวซอย หาวิธีการนะครับ ในการสิกำจัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิสามารถกำจัดหญ้าได้นะครับ โดยบ่เป็นอันตรายแก่ต้นข้าวนะครับ บ่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนาะ ซึ่งข้าวในช่วงนี้นะครับ อีกจักหน่อยก็สิมานเลยครับพี่น้องครับนี่ ถ้าสมมุติว่าปล่อยไปแบบนี้นะครับ บ่ดีแน่ๆ เลยนะครับเนาะ เอา บัดนี้เฮามาเบิ่งกันชัดๆ นะครับ ว่าหญ้าที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่เป็นหญ้าชนิดใดเนาะครับเนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ เฮามาเบิ่งกันใกล้ๆ เนาะครับนี่เนาะ หญ้าที่ผมเว้าจาไปนี่นะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ทาง มหาสารคาม พี่น้องป้องปายนะครับ ในพื้นที่ของบ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอิ้นว่าผือนาครับพี่น้องครับนี่เอิ้นว่าผือนาเนาะ นี่เอิ้นว่าผือนานะครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับลักษณะของหญ้านะครับก็คือลักษณะของต้นผือนะครับเนาะ แต่ว่าผือนานี่สิต้นบ่สูงครับพี่น้องครับต้นซ้ำต้นเขาเนาะ แต่ว่าผือที่อยู่ตามหนองนะครับที่เฮาเอามา ตำสาดเอามาทอเสื่อนี่ สิมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกันแต่ว่าต้นสูงครับเนาะแต่ว่านี่ต้นเตี้ยๆนะครับ แต่ว่ามีลักษณะของใบ ดอก แล้วก็ลำต้นนะครับคล้ายๆกันเนาะ นี่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นของเขาลำต้นของเขานี่ครับนี่ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมคล้ายๆผือครับพี่น้องครับนี่ เป็นเหลี่ยมคล้ายๆผือเนาะครับเนาะแต่ว่าต้นน้อยก็เท่านั้นมันต่อ ซึ่งอยู่บ้านของผมนะครับเอิ้นว่าผือนาครับ ส่วนบ้านของพี่น้องป้องปายแต่ละพื้นที่ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับเพิ่นเอิ้นชื่อว่าจังใดเนาะสำหรับหญ้าชนิดนี้เนาะ เบิ่งนะครับบ่น้อยเลยทีเดียวนะครับเนาะ เอาบาดนี้ผมก็จะได้เก็บเอาตัวอย่างนะครับสำหรับหญ้าชนิดนี้เนาะ ไปให้กับผู้เชี่ยวชาญนะครับเพิ่นได้วิเคราะห์ว่าหญ้าชนิดนี้ เพิ่นมีชื่อว่าจังใดนะครับเนาะ และนอกจากนั้นนะครับสิมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับ และก็สิมีวิธีการกำจัดหญ้าชนิดนี้ได้จังใดนะ เอาครับรายละเอียดต่างๆเป็นจังไดนะครับไปพบกับผู้เชี่ยวชาญของเฮาได้เลยครับผมไปครับพี่น้องครับจวดบาดนี้ เอาครับพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านไทยเจริญพาณิชย์ของชัยกาฬสินธุ์แล้วครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ดอกไม้มาฝากเฮียอีกแล้วครับผมครับ
โอ้มีดอกไม้มาแล้วนะอาจารย์นะ
ครับก็ 2-3 คำถามเหมือนเดิมครับเฮีย
ครับได้เลยครับ
คำถามแรกครับเฮียนี่ครับหญ้าที่อยู่ในนาข้าวของ พี่น้องเกษตรกรตัวนี้นี่ชื่อว่าอะไรครับผมประการแรกก่อน
ครับผม ฮะครับก็สำหรับหญ้าตัวนี้นะฮะก็เป็นวัชพืชในนาข้าวตระกูลกก
ตระกูลกกอ๋อ
เป็นพูดกว้างๆก่อนเรียกว่าตระกูลกก
มิน่ามันรูปร่างคล้ายๆกับกกเนาะเฮีย
ครับทีนี้ในตระกูลกกมันก็แบ่งแยกย่อยอีกเป็นว่าหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดนะอีสานเรียกไข่เขียด
อืม
ภาษาธรรมกลางเรียกว่าหนวดปลาดุก
อืม
นะตัวที่สองก็คือตัวนี้เลยคือกกทราย
กกทราย
กกทรายภาษาภาคกลางภาษางานราชการเรียกว่ากกทราย
อ๋อกกทราย
ใช่ครับภาษาอีสานเราก็เรียกว่า ผือนาหรือผือน้อย
เออบ้านผมเรียกผือนา
หรือว่าหญ้าดอกเหลือง
อ๋อครับ
นี่นะครับนี่คือของทางอีสานเลยนะครับ
ครับผมครับ
ส่วนตัวที่สามนี่เรียกว่ากกขนากหรือว่าหัวขอดซึ่งก็ได้ออกคลิปไปรุ่นก่อนๆไปแล้ว
อืม อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับงั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาเจาะ2ตัวเลยที่เป็นตระกูลกก
ครับผม
นะครับก็คือ กกทรายหรือว่าผือนานะผือนาเนี่ยตัวที่ถืออยู่นี้เลยนะครับเนี่ยลักษณะก็จะเป็นนะก็จะเป็นดอกเลยเอามาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
นี่ครับ มันจะต่างจากพวกหัวขอดหรือกกขนาดนะฮะต้นจะเป็นสามเหลี่ยมนี่นะฮะแล้วดอกมันจะเป็นแบบนี้มันคนละอย่างกัน
อืม ผมพูดให้เกษตรกรนะครับได้ฟังตอนที่ผมอยู่ที่นาว่ามันคล้ายๆกับ กกที่ใช้ทอเสื่อเฮีย
ก็เรียกว่าผือโม่ตัวนั้นอันนั้นต้นใหญ่
ใช่ใช่ ใช่
อันนั้นต้นใหญ่กว่าอันนี้ต้นจะเล็กกว่า
ใช่อันนี้ต้นเล็ก
ใช่ครับโยนี่นะ
อันนั้นต้นใหญ่เลยแต่ว่ารูปร่างลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลย
อันนั้นต้นใหญ่เลยครับ คล้ายๆกันเลยครับสามเหลี่ยมคล้ายๆกันเลย
เออครับผมครับ
ครับนี่แหละครับอันนี้ก็คือตัวกกทรายหรือว่าผือนา
ครับผม ครับ
นะผือนาหรือผือน้อยหรือหญ้าดอกเหลืองที่เราเจอแล้วมันจะขึ้นเยอะมากเลย
ครับ อืม
หนาๆมาเนี่ยมันจะล้มทับข้าวเลยตัวนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่
ล้มทับข้าวเลย
เมื่อกี้ที่ผมไปดูนี่ครึ่งต่อครึ่งเลยสำหรับบางแปลงเฮียครับผม
ครับ ครับตัวนี้นี่กำจัดนะส่วนตัวยาที่จะมาใช้กำจัดตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็คือตัวนี้เลยครับขายดีมาก
ตัวไหนครับ อืมครับตองดี้ตองดี้
ตองดี้ เนี่ยตัวตองดี้
ตองดี้ครับพี่น้องครับ
ครับสำหรับตองดี้เนี่ยก็ใช้ในการกำจัดผือนา
ครับ
นะผือนาแล้วก็ไข่เขียด ครับแล้วก็ผักแว่น
อืม อืม
แล้วก็พวกผักปอดนาไส้เอียนนะพวกนี้ได้หมดเลย
เอาได้หลายตัว
ได้หลายตัวครับตองดี้ไม่ใช่ว่าได้แค่กกทรายอย่างเดียว
อืม อ๋อครับ
นะก็ได้กกทรายได้ไข่เขียดได้ผักปอดนาได้ผักแว่น
อืมครับ
นะครับ สโหนคางคกพวกนี้ได้หมดเลย
ครับ
ตองดี้เนี่ยเป็นยาชนิดดูดซึม นะชนิดซึมก็คือฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันตายช้าหน่อยแต่ตายชัวร์แล้วตายยันรากเลย
อืม
ครับเพราะมันจะค่อยๆดูดซึมดูดซึมไปยันจุดเจริญ
มันไม่ได้เร็วมันไม่ได้เร็วเลย
ไม่ได้เร็วครับไม่เร็วเหมือนยาเผาไหม้ถ้ายาเผาไหม้ฉีดปุ๊บเหี่ยวปั๊บ
เออมันไม่เร็วมัน อืม ครับ
ทานอีกหน่อยปุ๊บฟื้นขึ้นมาใหม่
อืม
แต่นี้ตายแล้วก็ยุบไปเลยครับมันจะไป
อืมค่อยๆตายเนาะ
ค่อยๆตายมันจะไปโดนจนจุดเจริญของมัน
อาโอเค ครับผม
จุดที่ปมมันอยู่โคนๆแล้วก็ค่อยๆยุบนะบางทียอดนี้ยังดูเขียวๆอยู่แต่เป็นเขียวมนๆนะฮะแต่ไปดูข้างล่างนี่เน่าแล้ว
ด เออๆ ครับ ครับ
นี่คือการตายจากการฉีดยาตัวตองดี้
ดังนั้นเกษตรกรนี่ใจเย็นๆ
แต่เย็นๆครับ 10-15 วันถ้ารุ่นออกดอกนี้ตีไปเลย15
ครับ
วัน 20 วัน
ครับ
ครับแต่ว่ามันจะหยุดเจริญจุดสังเกตอีกทีหนึ่งก็คือเราจะสังเกตเห็นข้าวจะเริ่มแทงสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงแซงตัวนี้ไปเรื่อยๆอันนั้นบ่งบอกว่าหญ้าเริ่มหยุดการเจริญเติบโตแล้วค่อยๆยุบไป
อืม ไม่ใช่ว่าฉีดแล้วก็ใบเหลืองดอกเหลืองไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ครับพวกนั้นนะฉีดปุ๊บเดี๋ยวฟื้นเร็ว
ครับ อ๋อครับ
ครับ แล้วก็ตัวตองดี้ตัวนี้นะฮะ สามารถฉีดทับข้าวได้
อืม
โดยไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้น
อ๋อครับผม
นะหรืออีสานเรียกว่าข้าวไม่บัด
ไม่บัด
จีได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงไม่ชะงักงัน
อืมไม่บัดไม่งันไม่แดง
ครับ ครับผมไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นเลย
อืมนี่สิ่งที่เกษตรกรเป็นห่วงครับเฮียว่า
ครับ
กลัวฉีดไปแล้วนี่กลัวข้าวเป็นอะไรไป
ครับ
กลัวบัดกลัวแดงกลัวตาย
ครับผม
เออ
ปลอดภัยทุกอย่างนะฉีดทับข้าว
ปลอดภัยเนาะ
เจอหญ้าตรงนี้ตรงไหนเยอะๆนำมาเต็มที่เลย
โอ้ครับผม
ก็คือนำก็คือว่าใส่เลยฉีดให้อาบก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ ได้หลายครั้งก็ได้
หลายครั้งก็ได้
จี้หลายครั้งก็ได้โอเค
ครับโดยที่ว่าข้าวไม่เป็นอะไรเลย
โอ้ครับผมครับ
ไม่กระทบกับข้าวเลยคือตัวตองดี้
ครับ
แน่นอนครับอยากให้ประสิทธิภาพตายดีขึ้นอีกเยอะเลยจะต้องบวกเข้ากับยาแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำแล้วก็จับไปในตัวอาวอนกาด
ใช้คู่กัน
ใช้คู่กันเลยครับเพราะมีลูกค้าที่เคยเอาตองดี้ไปฉีดเดียวๆ
อ๋อครับ ครับ
นะแล้วก็เจ้าเดียวกันมาฉีดคู่กับอาวอนกาด
ครับ
สุดท้ายต้องมาใช้เป็นยาคู่จะตายดีกว่าเยอะ
อื
ครับตัวนี้คือไม่ใช่แค่จับไปอย่างเดียวนะมันปรับสภาพน้ำทำให้ตัวยากับ
มครับ
ข้าวกับหญ้าเนี่ยมันเข้าไปได้เร็วขึ้นเข้าได้เยอะขึ้นแล้วก็ตายดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ครับ อืม ครับ
ครับก็คือใช้ตองดี้บวกกับอาวอนกาดเลย
อืมครับครับ
ครับ ครับผม
เอาครับเฮียมาพูดถึงเรื่องของอัตราการใช้ครับเฮียว่าเราใช้อะไรยังไงบ้างครับผม
ได้ครับผมสำหรับตองดี้นะครับ1กล่องนี้นะครับจะมียาอยู่10ซอง
โอ้เป็นซองเหรอเฮีย
เป็นซองแยกให้เรียบร้อยใช้ง่ายนี่นะครับมีอยู่ 10ซองทั้งหมด
อ๋อครับผมครับครับครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ซองเหลี่ยมๆนี่ครับอืม
ครับนี่มีซองนี่นะครับ
ครับครับ
ครับ นี่นะครับ
ครับ
วิธีอัตราการใช้ถ้าหญ้าเล็กนะหญ้าตีว่าไม่เกิน1เซนติเมตร
ไม่เกิน 1เซน
ความยาวของหญ้า
อ๋อ
ของพวก กกทราย
อาๆๆ
ไม่เกิน1เซนเราใช้ซองเดียวพอ
อ๋อไม่เกิน1เซน
ใช้ซองเดียว
โอ้ครับครับ
บวกกับอาวอนกาด5 ซีซี
อืม5ซีซี
ครับ
ครับผมครับ
แต่ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยประมาณสักขนาดนี้ตีว่าสัก15เซน
ครับ
15เซนเราใช้2ซอง
2ซองครับ
ครับอาวอนกาดก็ปรับเป็น10 ซีซี
อืมครับ
ครับต่อน้ำ20ลิตร
ครับ
ครับเนี่ยก็คือหญ้ายิ่งโตยิ่งต้องใช้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะอย่างหญ้ารุ่นออกดอกนี้ต้องใช้ถึง 3-4 ซอง เพราะว่านี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ละ
อืม ครับ
นะจัดถึง5ซองก็ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
นะส่วนอวกาศก็ใช้10 ซีซีเหมือนเดิม
ครับ10ซีซีเหมือนเดิม
ครับต่อน้ำ20ลิตรหรือใครจะใช้15ก็ได้
อาครับ
ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับผมครับ
มีแต่ว่าไอยากกทรายนะหรือว่ายาผือนาเนี่ยจะตายดีกว่าเดิม
ครับ
ครับผม
เอาครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับเรื่องเคมีภัณฑ์นะครับในนาข้าวของเรานะครับขอบพระคุณเฮียอุ๊ดครับขอบพระคุณคัรับครับผมครับครับ
คร บผมครับอาจารย์ครับผมครับครับผม
เอาครับพี่น้องครับท่านใดที่มีความสนใจเด้อนะครับ สำหรับสารปราบวัชพืชนะครับประเภท กกทรายนะครับหรือว่าผือนานะครับหรือว่าบ้านพี่น้องป้องปายนะครับเอิ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นี่ครับสรุปเราก็คือตัวนี้แหละครับพี่น้องครับอยู่ในมือผมนี่เนาะ เอาสามารถนะครับประสานงานมาได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสำหรับพระเอกของเฮาครับตองดี้บวกกับอวอนกาดครับ 0899428684 ครับทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเด้อครับเด้อนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่ครับ เอาตองดีครับเอาวันกาดไปปราบตัวนี้ครับผม